สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดจะมาพูดถึงเหล็กไหลแก้วค่ะ เหล็กไหลแก้วธาตุกายสิทธิ์ที่ไม่เหมือนเหล็กไหลทั่วไปที่มีสีดำหรือว่าเป็นโลหะนะคะ แต่เหล็กไหลแก้วจะมีสีสันสวยแปลกตา เป็นเหล็กไหลที่เชื่อกันว่า มีเหล่านางฟ้าเป็นผู้สร้าง แล้วก็สถิตรักษาดูแลธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ เป็นนางฟ้าผู้มีสิริโฉมงดงามด้วย มีจิตใจอบอ้อมอารี รักสงบ สวยงาม บำเพ็ญบารมีในด้านการให้ การบริจาคทาน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีล อยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ หรืออริยสงฆ์ เหล็กไหลแก้วเป็นเหล็กไหลที่เหมาะกับบุคคลที่มีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี เป็นที่รักของทุกคน รักษาศีลสวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็บริจาคทานเป็นประจำค่ะ เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ใจเย็นแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ เหล่านางฟ้าที่สถิตรักษาธาตุขันธ์นี้จะชอบบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้มาก จะคอยปกป้องช่วยเหลือให้ได้รับความสุขทวีมากขึ้น อานุภาพของเหล็กไหลแก้วนี้จะเด่นทางด้านปัดเป่า แคล้วคลาด ผลักดันสิ่งไม่ดีให้ถอยห่างออกจากผู้ถือครอง เป็นเหล็กไหลที่มีบารมีดีในทุกๆด้าน ช่วยในการฝึกกสิณเจริญวิปัสสนาได้ดี เป็นเหล็กไหลที่มีบารมีสูงค่ะ แผ่บารมีส่งทางด้านโชคลาภ เสน่ห์ ดึงดูดคนดีๆเข้ามา และเป็นเมตตาต่อผู้พบเห็นด้วย การบูชาแล้วก็รักษา เนื่องจากเป็นเหล็กไหลที่มีเหล่านางฟ้ารักษาอยู่ จึงควรบูชาด้วยของหอม ของสวยงาม เพิ่มเติมจากการบูชาเหล็กไหลทั่วไปนะคะ นอกจากเหล็กไหลแก้วแล้ว ยังมีเหล็กไหลที่สวยงามไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ เหล็กไหลแก้วประกายพฤกษ์ เป็นเหล็กไหลแก้วที่รวมวรรณะของเหล็กไหลแก้วสีต่างๆในชิ้นเดียวกัน เช่น สีเขียว น้ำเงิน ขาว เหลือง ฟ้า ชมพู เป็นการหล่อหลอมธาตุกายสิทธิ์ที่หาได้ยากยิ่ง ซึ่งทั้งหมดรวมตัวกันเป็นเหมือนผลึกแก้ว และดูคล้ายกับปะการังในท้องทะเล มีความสวยงามมากเมื่อกระทบกับแสงไฟ เหล็กไหลแก้วประกายพฤกษ์จัดเป็นเหล็กไหลธาตุน้ำ ผู้ที่ครอบครองจะทำให้มีจิตใจเยือกเย็นดั่งสายน้ำ หากผู้ครอบครองเป็นบุคคลที่มีธาตุไฟในร่างกายมาก เมื่อบูชาติดตัวประจำก็จะทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นลงได้ และหากมีไว้บูชาติดบ้านก็จะทำให้บ้านเรือนสงบ ร่มเย็น มีแต่ความสุข ใครที่อยากมีนางฟ้ามาคอยปกป้องคุ้มครอง ก็ลองหามาพกพาบูชาติดตัวไว้ได้นะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ